สวัสดีครับ ไอ้หนุ่มโคราชมาเซอร์รายงานตัว สวัสดี สมาชิก Facebook ทุกคนครับ สวัสดี อ่ากลุ่ม เรียว ที่ ที่ตามฉันครับ ขอบคุณที่ติดตามกัน ก็วันนี้ก็จะไม่พูดอะไรครับวันนี้ มาดูบรรยากาศตอนเย็นแถวบ้านนอกเอง จะมาเก็บผักครับ วันนี้เก็บผักไปต้มจิ้มเถอะวันนี้ ได้ผักอะไรก็จะเอาทุกอย่างแหละอะไรก็เอาไปก่อนเนี่ยวันนี้ได้นี่ครับ ยอด ยอดเอยอดพฤก แถวบ้านเองเรียกยอดพฤกเนี่ย แถวโคราชเรียกยอดพฤกแต่ว่าแถวชัยภูมิเขาเรียกบักลามอะไรกันบักลามบักลาม เรียกอะไรด้วยบักลามเนี่ยภาษาเขาครับนี่ครับยอดต้มจิ้ม เปื่อยๆ อร่อยอยู่ ต้มพริกผงเองนี่แหละ ไม่ต้อง ไม่ต้องไป ป่นปะทงปะทูหรอกพริกผงเองนี่แหละใส่ชูรสได้หลายเอา อร่อย มาลูกมามาลูกมาเร็วเดี๋ยวยีไปเก็บผักบุ้งทั้งหมด ผักบุ้งต้มไปเปื่อยก็อร่อย ก็ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับเด้อ ใกล้แล้วแหละมันยังมีปีใหม่ดีแล้วก็ใกล้แล้วแหละ พอ ตอนนี้ก็บุกไปก่อน เดี๋ยวปีใหม่ก็หยุดสักสองสามวันพอหายเหนื่อย ก็ลุยกันต่อครับ ก็ มันไม่ เหนื่อยเท่าไรหรอก สู้ไป มันไม่ถึงก็ตายแล้วทำงานตายไม่มีหรอก ไม่เคยมีหรอกคนทำงานตายนะ ฉันเห็นว่า รู้ว่าเจ้าของที่ตายทำทำแม่งหนาเนาะทำพอให้มัน รู้เหนื่อยก็หยุดแค่นั้นตัว ที่ไปบ้าทำจนตายใครก็เคย นั่นแหละ ก็ ปีใหม่ก็จีหาอะไรมาสู่กันกินก็ทำนู่นทำนี่ใครได้มาน้องๆมาจากกรุงเทพก็ซื้อนู่นซื้อนี่มา ทั้งพี่กับมือไอ้ก็รอกินอย่างเดียววะ เนาะ ก็ยังบ่มีรายได้อะไรเด้ ก็ทำไปวันๆหนึ่งไป คนเขา มีรายได้เขาก็มีโบนัสมีอะไรเขาก็พอจี มีเงินทองกระตัง เองก็ อยู่ทางบ้านก็ รอรับเขา ครับ ก็ได้ยี่พาไปเก็บผักนู่นได้ลงไปเก็บผักบุ้งสักแป๊บหนึ่ง ยังไงก็ อย่าลืมกลับบ้าน ปีใหม่ ครับผม เดี๋ยวเก็บผักก่อนเด้อเอาแค่นี้ก่อนแล้วมันเนาะ เก็บผักเดี๋ยวโทรศัพท์ยี่ตกยี่ยากอีก ยังบ่มีเงินซื้ออยู่ เนาะเอาแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ